เออยังไงเพื่อเอ่ย
ตัวเร็วตัวเร็วเกินไป
โอ้
ทำไมคะคุณแม่
โอ้สายตา
อัน
ทำใจไม่ได้เหรอคะ
สายตา
อันนี้มาคุมคุณแม่เหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
พี่เมย์มาคุมแบบนี้ป่ะ
เป็นไงบ้างกับพัฒนาการเก้าขวบของลูกเราแบบเห็นอีกทีคือโตขนาดนี้แล้ว
เป็นหนุ่ม
ถ้าโตขนาดนี้นี่มันก็คือเพิ่งเสริมเก้าอี้นะคะ แต่ไม่หรอกค่ะก็ก็ก็ดีใจค่ะดีใจที่เขาเป็นเด็กที่โตมาแล้วเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็อ่อนโยนนะคะนอบน้อมก็ดีใจค่ะที่สอนสอนไว้ก็ <laughs> ได้ผลดีพี่เอกน่ารักเห็นไหมทุกคน
เออเออ อ่า
happy
เออ
น้องน้องเรน say hi to
Say hi to everyone. Say hi to everybody.
Hi.
เอ็นดู
บอกว่าสวัสดีทุกคนครับด้วย
ถูกว่าสวยมาก
อันนี้พี่นาสอนไหว้เลยอันดับแรก
ไหว้นี่พี่เรย์ไหว้เขาถ้าไหว้สวยเนี่ยน่าจะน่าจะจากเรียนนาฏศิลป์ น่าจะจากเรียนนาฏศิลป์
แสดงว่าเรียนทั้งอินเตอร์แล้วก็เรียนไทย
คือคือเรย์เนี่ยเขาเรียนประกอบพัฒนานะคะแล้วก็แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีไปเรียนโขนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบเขาชอบชอบเกี่ยวกับการรำการเต้นการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นการการรำการเต้นที่ค่อนข้างจะเป็นแนวแบบ
ขาดโคนเหรอหรือว่าไง
มาแล้ว
ไป
ตั้งวงตั้งวงมาเลย
แล้วน้องเรน why you like
ทำไมพูดภาษาไทยได้จ้ะแจ็คลีจ๋า
อ่าทำไม ทำไมทำไมหนูชอบชอบนะ
เพราะว่าถ้าเล่นเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็สอนเสร็จแล้ว ตอนตอนตอนแม่หลับอ่ะจะปลุกได้แล้วปลุกว่า นางรำมาแล้วจ้า
แก้ตัวผีเลย อ๋ออ๋อหลอกแม่หลอกแม่เหรอลูก
หลอกผีหลอกผี แล้วมี
แล้วแม่
แล้วแม่กลัวไหมแม่
เล่
แล้ว
กลัวไหม
เล่เล่เอามุก
แล้วแม่ว่าไง แม่ว่าไง
แม่ลุกสิแม่ก็คิดอะไรว่าองค์อะไรมาลงนึกออกไหมเธอจริงๆตกใจนะคือตอนช่วงแรกๆที่เขาชอบอ่ะ คืออยู่ดีเราก็จะยินเสียงเพลงไทยเตรงเตรงแล้วก็ ใครเปิดวะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือตกใจนะนี่ก็นี่ก็เลยเลยชอบแต่ไม่หรอกจริงๆแล้วเขาเขาถามว่าเขาเขา
เออ
ได้ได้แม่ไหม
เออ
ได้แม่ไหมได้ ได้ชอบเหมือนแม่ไหม you like like you're like an artist yeah ใช่ไหม kind of like an artist อ่ะเหมือน artist
ไม่ไปก่อนไปย้อนไปทำไมเลถึงใช้มุกนี้ปลุกแม่
ทำไม
แม่ไม่ตื่นหรอก
เพราะว่ามันสนุก
เขามาสนุก
เอามาสนุ ก
อ๋อ
สนุกเหรอลูก
แล้วรู้ไหมว่าแม่เขากลัวหรือว่ายังไง
No, I like teaching it.
อ๋อเขาบอกว่าไม่ไม่เขาบอกว่าชอบชอบล้อแม่
เอออย่างเก้าขวบเขาเป็นไงบ้างครับพี่ดาพัฒนาการเขาแบบ เกิน
เกินค่ะเกินเกินถามว่าถามว่าเรื่องเรื่องเรเรื่องที่ที่ถามว่าเกินความคาดหมายและคาดหวังหลายๆอย่างนั่นคือความเข้าใจความเข้าใจที่เขาเป็นแบบเป็นเหมือนผู้ใหญ่
อ่า
เขาเข้าใจหลายๆอย่างเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็แล้วเขาก็น่ารักน่ารักกันอยู่อยู่กับเขาก็มีความสุขมี
เออ
มีแบบเขามีความคิดที่แบบน่าสนใจอ่ะ